หลังลงเวทีมานี่มีแฟนคลับมาขอถ่ายรูปกันยกใหญ่เลยนะครับนี่ฮะ หลังจากเอาชนะน็อกไปได้ยกแรกนะครับฟุกนี่ฮะ เดี๋ยวนะฮะนี่ฮะ วันนี้แฟนคลับฟุกมากันเยอะเลยนะครับ นี่ครับผม นี่ฮะนี่มาขอถ่ายภาพ อ่าเดี๋ยวสักครู่เดียวเดี๋ยวลองสารคามไปพูดคุยกับน้องนิดนึงนะ อ่าฟุกฟุกพี่ขอพี่ขออ่าเดี๋ยวนะฮะพี่ขอพูดพูดคุยนิดนึงอ้าววันนี้เตะน็อกเกินคาดไหม
ครับก็เกินคาดครับเกิน
เกินคาดปกติปกติซ้อมหมัดมาด้วย
ก็ซ้อมต่อยมาเตะขา
อ่าไฟหน้าไฟหน้าเนี่ยไฟหน้าไฟหน้ายังไงไฟหน้า
ไฟหน้าก็
ชกที่ไหนกับฝรั่ง
น่าจะชกกับฝรั่งครับอยู่โคราชครับ
อยู่โคราชนะเอาล่ะครับฟุก บอก เป็นมวยหน่อย
ก็ ฝากแฟนมวยช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจด้วยครับผมจะทำหน้าที่ให้เต็มที่ครับ
นี่ครับ เอาล่ะครับนี่คือลูก
ไม่ครับหลานหลาน
อ่าหลานหลานเอาล่ะครับนี่ครับฟุกเอาชนะมาได้นะครับผมนี่ฮะมีแฟนมวยเข้าไปขอถ่ายภาพนี่ครับพอก็ถ่ายโอเคทั้งหมดเลยนะฮะนี่ฮะ โอ้เอาล่ะครับนี่ฮะ นี่ฮะอ่ะรองสารคามก็เก็บชีวฝากนะครับนี่ฮะ เจ้าตัวบอกว่าแม่เกินคาดนะครับผมปกติก็ฟิตซ้อมมาอย่างหนักเลยนะครับวันนี้ เจอกับหลังขาวนักมวยที่สูงยาวกว่านะครับก็เลยต้องเผด็จศึก อย่างรวดเร็วเลยนะครับผมฮะนี่ฮะ ชนะน็อกไปได้ยกแรกครับ